สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จอฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับค่ำคืนวันพฤหัส สิบสาม มีนาคมก็วนเข้ามาสู่ยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ ผมเลือกไว้ สอง คู่ที่ดูแล้วเจ้าบ้านควรจะต้องกลับมาเก็บชัยชนะ แล้วก็น่าจะแบเบอร์สำหรับชัยชนะนะหนึ่งเลยคือสเปอร์เจออักมานะครับ แล้วสองเชลซียังไม่ปล่อยมือเพราะว่าชนะไม่ได้ขาด ก็อาจจะใส่ตัวหลักลงมาก่อนแล้วก็จะย้ำแค้นด้วยการเอาชนะโคเปนเฮเกนได้อีกครั้งในคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะฝากไว้สองคู่แล้วกันนะครับ ส่วนทุกท่านที่ติดตามกันอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มนะครับ ทีมงาน ครอบครัวบอลวันนี้นะครับ เรามีทั้งกูรูฟุตบอลชื่อดังระดับประเทศนะครับ มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลให้ได้รับทราบกันนะครับ รวมไปถึงข้อมูลนะครับสถิตินะครับตัวผู้เล่นอะไรต่างๆนะครับทีมงานเราจัดทำมาไว้ให้อย่างเรียบร้อยเลยฝากไว้ด้วยกับแบรนด์ของ บอลวันนี้แล้วกันนะครับ ภาษาไทยเลยนะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ ทางช่อง TikTok นะครับบอลวันนี้หรือว่า Football Today แล้วก็สามารถที่แอดไลน์เข้ามาได้ผ่านทางไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับสเปอร์อักมาก่อนไม่มีอะไรครับสเปอร์ถ้าชนะหนึ่งลูกกลับมาเสมอ ชนะสองลูกเข้ารอบ แต่ว่าควรจะต้องกลับมาชนะสองลูกในเก้าสิบนาทีใช่ไหมถ้าเป็นกองเชียร์อะไรเงี้ยนะครับก็ ผม <coughs> ก็ยังมองว่าสเปอร์กลับมาแล้วล่ะนะครับอ่าแล้วก็นัดที่แล้วเนี่ยพักซนฮึงมินอ่าพักตัวผู้เล่นอยู่พอสมควรนะครับวันนี้น่าจะจัดเต็มนะครับประตูเป็นวิคาริโอแบ็คขวาก็ปอโลอ่ะนัดที่แล้วเนี่ยพักพักโรเมโลเพราะฉะนั้นวันนี้โรเมโลจะมายืนกับฟันเดอร์เฟนเลยแล้วก็ทางซ้ายเป็นเดซินี่อูโดกี้โอเคละตัวใหม่มาเยสเปนหรืออ่าอะไรเงี้ยนะครับคิวินดันโชย้ายมาเนี่ยทำได้ดีนะแต่ว่าพอชุดนี้กลับมา มันก็คือ back four ชุดเดิมอะนะครับอ่าฟันเดอร์เฟนโรเมโลอ่าอูโดกี้แล้วก็ปอโรนี่คือดูดีสุดละ มิดฟิลด์ผมว่าจะเป็นคือตอนนี้เขาดันอาซิเกรคนหนึ่งสงสัยอังเก้ชอบเล่นดีอะเล่นดีไหมผมว่าก็ดีอาซิเกเล่นได้หมดเลยแบ็คขวาแบ็คซ้ายกลางรับเซนเตอร์ ก็จะมีปาซาอาซิเก เนาะแล้วก็ตัวรุกจะเป็นเจมส์แมดิสันตัวรุกสามคนครับชุดนี้แน่นอนครับเบเดนจอห์นสันโดมินิกโซลันกี้แล้วก็ซนฮึงมินดูดีครับ ส่วนอักมาจะวางเอเนสโปคูนะครับอ่าซิโก้บูมินสเตอร์แล้วก็อิบราฮิมซาดิกครับเป็นสามประสานอยู่ด้านหลังทางด้านของทอยแพลอตก็อดีตเด็กเก่าสเปอร์อย่างที่บอกไปนะครับ คุณภาพยังไงก็ต้องยอมว่าสเปอร์ดีกว่าแหละนะครับเกมรุกถ้าไม่ดวงโชคร้ายจนเกินไปนะ ผมว่าสเปอร์ ชนะสองสกอร์ยังน้อยไปด้วยซ้ำครับสเปอร์ดีกว่าอักมาครับสองสกอร์เป็นขั้นต่ำที่สเปอร์จะทำได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งผมเลือกเชลซีกับโคเปนเฮเกนย้ำชัดไปที่เชลซีอีกทีหนึ่ง คือเชลซีชนะมาแค่ สองหนึ่ง วันนี้อีกสักหนึ่งลูกก็อาจจะขาดแต่นั้นมันก็หมายถึงว่าพออีกหนึ่งลูกปุ๊บโคเปนเฮเกนเองก็อาจจะผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีจะจัดชุดใหญ่ชุดเต็มก่อนตัวรุกเต็มๆเนี่ยจะเป็นจอร์ดอนซานโชนะครับโคพาเมอร์คริสโตเฟอร์อินคูแล้วก็อีกคนน่าจะเป็น เปโดเนโตนะครับโดยที่มีตัวดาวรุ่งเนี่ยไทลิกจอร์จซูเมล่าเอ็มฮิวกานะครับอะไรพวกนี้นะครับรอเป็นตัวสลับสับเปลี่ยนซึ่งจริงก็ไม่ไม่ไม่ต้องรอเปลี่ยนหรอกนะครับตัวเปลี่ยนอื่นๆที่มันระดับท็อปกว่านี้ก็ยังมีนะครับแล้วก็คู่กลางก็ชัดเจนอยู่แล้วเป็นเอนโซกับมอยเซไคเซโดนะครับส่วนโคเปนเฮเกนชุดใหญ่เนี่ยจะมีวิกเตอร์แคลสันวิลเลียมเคลม อ่าวิกเตอร์โฟโฟโฮแล้วก็อิเลียสอาซูรีนะครับเป็นอ่าแผงมิดฟิลด์สี่คนในระบบ diamond นะครับโดยเปิดพื้นที่ให้วิงแบ็กให้แบ็กขึ้นมาเล่นคือบิเกอร์เมลลิงแล้วก็แบ็กขวาอย่างจอโจโกโชไลชชวิลลี่นะครับของจอร์เจียนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นอาร์มินเซียกา เหมือนตัวเจ็บเยอะไปหรือเปล่านะเออใช่ฮะตัวหายไปเยอะเลยเควินดิกส์นะครับอ่าโอลิเวอร์โฮเยอร์ลูคัสเลลาเกอร์นะครับอันเดสคอนเนลิอูดนี่คือตัวหลักๆเลยพวกนี้ไม่ได้ลงแล้วครับเพราะฉะนั้นคุณภาพเป็นรองอยู่แล้วก็เป็นรองลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าสองสกอร์ที่เชลซีทำได้ก็มีอยู่แล้วเช่นเดียวกันครับผมว่าเชลซีจะชนะโคเปนเฮเกนสกอร์ที่สองเนี่ยมีแน่นอนครับอ่ะก็คลิปนี้ฝากไว้สองคู่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ